ครับก็ขอทักทายกับชาวราศีเมษทุกท่าน สำหรับท่านที่ได้เข้ามารับฟัง คลิปของเราในครั้งนี้ การทำนายทายทักในวันนี้เราก็จะมาพูดถึง ชาวราศีเมษกันว่าในช่วงของเดือนมีนาคม จะเป็นอย่างไรในช่วงนี้ เราควรจะรู้กันไว้บ้าง ดีกว่าเราไม่รู้อะไรกันเลย การดูดวงชะตาราศีในวันนี้ เราจะดูเกี่ยวกับ การงานที่ทำการเงินที่ติดขัดกันหรือไม่โชคลาภจะมีกันหรือเปล่า ความรักจะเป็นอย่างไร เคราะห์นั้นจะเกิดขึ้นได้ไหมในช่วงนี้ ต่อจากนี้ไป ดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นจะดีไหม เราก็มาฟังกันได้ในคลิปนี้ เรามาฟังกันในช่วงของเดือนมีนา จะมีดวงดาวสองดวงที่จะย้าย ในวันที่สามมีนาคมนั้นก็คือดาวพระพุธ จะทำการย้ายเข้าสู่ราศีมีน และอีกหนึ่งวันคือ ภายในวันที่เก้าของเดือนมีนา ดาวพระศุกร์นั้นก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกุม เหตุนี้แหละ จะทำให้ ชาวราศีเมษนั้นมีการกระทบกระเทือนกันได้ ในช่วงนี้ ก็จะเป็นช่วงสู่ฤดูร้อนอีกเช่นเดียวกัน แต่อย่างไรเราก็อย่าไปร้อนตามอากาศ ถ้าหากว่าเราจะทำอะไร ก็ต้องทำ ด้วยความระมัดระวังและ ทำด้วยใจเย็นๆ ไม่ว่าในด้านของการงาน เรามีงานทำทุกอย่าง เราก็ทำไปเรื่อยๆ ใครจะว่าอะไรก็ช่างเรื่องของเขาถึงอากาศจะร้อนเราก็ทำงานของเรา ไปเรื่อยๆอย่าไปคิดโน่นคิดนี่ ให้เอาหูไปนาให้เอาตาไปไล่ ปล่อยวางไว้บ้างจะเป็นการดี ถ้าเราคิดจะช่วยเหลือใคร ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่าน งดไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปช่วยใคร ใครจะว่าเราใจร้ายก็ช่างเขา เราช่วยเขาไปแล้ว ก็ถือว่าเขาจะไม่เห็นความดีของเราเราช่วยเขาไปก็เหมือนกับไฟตกน้ำ จะหาคำตอบมาจากเขาว่าขอบใจเรานั้นก็ไม่มี เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ คุณจะต้องทำบุญทำทาน หรือว่าคุณจะต้อง ทำบุญคุณอะไรกับใครก็จะไม่ขึ้น เราเคยช่วยเขามาหลายต่อหลายหน แต่บางครั้งเขาเจอเราเขาก็ไม่พูดไม่จากับเรา แต่บางคนก็ทำเป็นไม่รู้จัก ไปเสียเลยก็มี แต่เราชาวราศีเมษนั้นก็ไม่เคยถือสาหาความอะไร แต่พอถึงเดือนมีนานี้ ภายในวันที่สามมีนาช่วงนี้ดาวพระพุธก็จะทำการ ย้ายเข้าสู่ราศีมีน ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษนั้นจะมีดวงที่ดีกว่าเดิม ท่านจะทำอะไรก็จะมี หน้ามีตา บางท่านก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโต บางท่านจะได้เป็นเจ้าคนนายคนต่อไป ภายในวันข้างหน้า และต่อมาภายในช่วงของวันที่เก้า ของเดือนมีนานั้น ดาวพระศุกร์ก็จะทำการโยกย้ายเข้าสู่ราศีกุมอีกเช่นเดียวกัน ช่วงนี้ก็จะทำให้ชาวราศีเมษนั้น มีวิถีชีวิต ที่ดี ใครมีกิจการเล็กๆก็อาจจะขยายเติบโตได้ จะมีโอกาสที่จะมีงานกว้างขวางออกไปอีก เรายิ่ง ขยันขยาย เรายิ่งขยันก็จะเป็นการดี กิจการของเราก็จะมีการเติบโตขึ้นอีกไปเรื่อยๆ ถ้าท่านมีธุรกิจขนส่งสินค้า ไม่ว่าจะเป็นทางเรือหรือทางบก ท่านก็จะมี สินค้าที่ดีและจะมีคนสั่งจองกันมาตลอด ท่านก็จะมีงานกิจการอันรุ่งเรืองก้าวหน้าไปอีกเรื่อยๆ ช่วงนี้จะทำอะไรก็จะเป็นกำไรมหาศาล การเงินก็ถือว่าชาวราศีเมษนั้น จะไม่เดือดร้อน จะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย บางท่านก็ จะเป็นในหน้าซื้อที่ซื้อทาง หรือว่าเป็นในหน้า ขายที่ขายทาง ก็จะมีโอกาสได้ขายได้ ได้ซื้อได้ เพราะเป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีเมษ ในช่วงนี้ เพราะเป็นโอกาสที่ดีชาวราศีเมษบางท่านนั้น มีรถ ขนดินหรือว่ามีรถซื้ออิฐก็จะ มีกิจการที่รุ่งโรจน์สืบต่อไปอีกการค้าขายนั้น จะเป็นกำไรที่เห็นได้ชัดในช่วงนี้ การงานก็ถือว่ามีโอกาสเจริญรุ่งเรือง จะมีทั้งงานราชและมีทั้งงานส่วนตัวก็ถือว่า งานมารอเรา ดีกว่าเรารองาน ถ้าหากว่า เรารองานแสดงว่าตัวเรานั้น ไม่มีงานที่จะทำ ต่อมาพอเข้าสู่เดือนเมษาภายในช่วงของวันที่สองเมษา ดาวพระศุกร์ก็จะโคจรโยกย้ายเข้าสู่ราศีมีน จะทำให้ชาวราศีเมษนั้น จะมีโชคมีลาภบางท่านก็จะได้ลาภมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ท่านให้บางท่านก็ได้มีการ โยกย้ายได้เลื่อนตำแหน่ง บางท่านก็จะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นอีกมากมาย บางท่านก็จะมีมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษ บางท่านก็จะได้ลาภมาจากตัวเลขอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาและวาสนาของแต่ละคน บางคนก็ได้มาก บางคนก็ได้น้อย และแต่ดวงอีกเช่นเดียวกัน พอเข้าสู่วันที่ สิบสาม เมษาซึ่ง เป็นวันตรงกับวันสงกรานต์ ดาวพระอาทิตย์ ก็จะทำการ โยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษของเรา อันนี้จะทำให้ชาวราศีเมษนั้น ต้องคอยระมัดระวังหลายสิ่งหลายอย่าง จะมีการกระทบกระเทือนกันได้ การงานที่เคยทำก็จะมีการสะดุด จะมีการติดติดขัดขัดไม่คล่องไม่ลื่น บางครั้งทำให้ท่านต้องมีการเบื่อหน่ายกับงานที่ทำ บางท่านนั้นก็อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ บางท่านก็ มีปัญหากับเพื่อนที่ทำงานร่วมกัน บางท่านก็มีความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกัน การเงินนั่นก็ดู ไม่ราบรื่น เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษจึงทำให้ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ การเงินที่เคยฟู่เฟือง หรือว่า มีใช้จ่ายอยู่ช่วงนั้นก็จะกลายเป็นฝืดเคือง พอมีพอใช้บ้าง บางทีก็ขาดมือ จะเอ่ยปากขอหยิบขอยืมใคร ก็ไม่ได้ดังใจ คนที่เรารักก็มีแต่แง่งอน จึงทำให้ชาวราศีเมษนั้น มีการเบื่อหน่ายกับชีวิต ช่วงนี้ถ้าใครยังว่างงานอยู่ หรือว่าจะไม่มีงานทำในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านเข้าวัดเข้าวาก็จะเป็นการดี ไปสวดมนต์ก่อนนอน หรือว่าตอนเช้าใส่บาตรทำบุญตรวจน้ำอุทิศส่วนกุศลผลบุญให้กับผู้ที่มีพระคุณเช่นบิดามารดาหรือเจ้ากรรมนายเวร ก็จะทำให้จิตใจของเรานั้นแจ่มใสขึ้นมาได้ ทุกสิ่งที่เลวร้ายก็จะเบาบางลงไปได้ ในช่วงของเดือนเมษายนนั้น ถ้าหากว่าท่านทำอะไร ก็ขอให้ท่านใจเย็นๆไว้ และอีกอย่างหนึ่งก็อย่าประมาทจะเป็นการดี ในด้านสุขภาพนั้นในช่วงนี้ ชาวราศีเมษนั้นจะมีร่างกายแข็งแรง ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยเป็นอะไรกับใคร จะเป็นอยู่บ้างก็โดยเฉพาะผู้สูงอายุ จะมีการเจ็บออดๆแอดแอดอยู่บ้าง บางท่านนั้นก็ ถ้าหากว่าท่านใช้รถใช้ถนนก็ขอให้ท่านใช้ความระมัดระวังอย่าประมาท จะเป็นการดี มิฉะนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ คลิปนี้เราก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการรับฟัง ฟังกันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง การทำนายนี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เราทำนายโดยภาพรวม เราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคล เพราะฉะนั้นต้องขออภัยท่านผู้ฟังทุกๆท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย และต้องขอขอบใจที่ท่านฟังคลิปของเรามาจนจบ แล้วเราก็จะได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ